โอ้โหแค่ล้อก็คุ้มแล้ว
รบกวนส้มบอกลูกค้าทีกี่โล
72,146 โลค่ะ
ขอบคุณมาก
<laughs>
แท้แท้ครับ เช็คได้ครับยินดีให้เช็คครับ
นับไปนะ
เอาเลยลุย
ประวัติดี book service ครบ
ครบจริงเปล่า
ครบจริงนี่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 
โอเค30 กว่าวิแล้วส้มเอ้ยยังไม่ได้เริ่มถ่ายรถเลยป่ะ
<laughs>
BT 50 Pro ครับ 2.2 High Racer ก็คือรุ่นยกสูงเนาะ
ค่ะ
จากโรงงานครับ
ใช่แล้ว
เจ้าพี่เขาเนี่ย เป็นรุ่น Minor Change แล้วปี 2016 แท้แท้ครับ
P'อ้นคันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าเจ้าของเดิมใช้รถไม่คุ้มอ่ะ
ปีนี้ปีอะไร
ใช่แล้วค่ะ
23รถปี 16 ถูกป่ะ
ถูกต้อง
7 ปีไม่ 70,000 วิ่งปีละหมื่นกว่าโล
จริง
อ่ะเดี๋ยวดูทุกอย่างเลยดู liner ก็รู้แล้วโคตรคุ้มเลยใช้รถไม่ได้คุ้มเลยคนที่คุ้มคือใครรู้ป่ะ
โอเค คืออะไรคะ
เจ้าของที่จะได้ไป
P'อ้นแล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าไม่แท้อ่ะ
ก็เอาเลขตัวถังใช่ป่ะที่เมื่อกี้เราถ่ายตอนต้นคลิปอะครับ
อ่ะฮะ
แคปหน้าจอไปเช็คได้เลยครับ
ได้เลย
เพื่อความสบายใจครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะน็อตไม่มีขยับเลย
สวยกิ๊บครับ
ใช่แล้ว
คูลแลนใสแจ้ว
ใช่เลย มาดูค่ะ
อันนี้ติดเครื่องอยู่เนาะเห็นชัดๆนะสายพานหมุนติ้วๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เสียงเครื่องนิ่งๆเลยค่ะ
เฮ้ยมันนิ่งนะ
ใช่
2.2 ตัวนี้เป็นเครื่องที่ไม่ต้องไปแต่งซิ่งไม่ต้องอะไรแล้วถือว่าวิ่งเลยครับโดยที่ จากโรงงานออกมาถือว่าวิ่งใช้ได้เลยล่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ เมื่อกี้น้องถ่ายไปหลายจุดแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
มาเราก็จะบอกว่า จับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ลูกค้าเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนรีวิวแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ภาษีถึงเมษาปีหน้าเลยนะจ๊ะ ดูความสวยทุกอย่าง เดี๋ยวแจ้งราคาท้ายคลิปนะคะ
ดูความสวยทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
มาดูอย่างอื่นกันต่อครับป่ะ
<laughs> ไปค่ะ
นั่งสบายเปล่า
สบายมากเลยค่ะ
แล้วนี่ชี้อะไรให้ลูกค้าดูเนี่ย
น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ นี่นี่
วิดวิวเลย
ใช่แล้ว
ส้มแอร์หนาวปะ
หนาวมากค่ะ
อันนี้ลูกค้าไม่ได้ดูหนังผีอยู่นะครับ
<laughs> แอร์แบ็คคู่นะคะ จัดส่งรถฟรีถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศ
รถเลี่ยมจริงๆครับ ไม่มีขยับเลยครับ
น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ นี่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  <laughs>
ส้มเป็นไรอ่ะ
ง่วง
นอนสบายป่ะ
<laughs> สบายมาก
จริงๆอ่ะในคลิปอ่ะอยากจะแบบขับไปขับมาเนอะป่ะแต่ด้วยเวลามันต้องกระชั้นมันไม่ทันแต่ที่จะพูดคือ
ค่ะ
ตัวเนี้ยครับ
อือฮึ
อย่าง1 2 3มา4 5มา6เนี่ยมันใกล้
ค่ะ
นะ มันใกล้ฉะนั้นเวลาขับอ่ะต้องบอกอย่างนี้มันสนุก
อือฮึ
เพราะว่ามันไม่ห่างมันไม่ เอาว่ามันใกล้อ่ะ
ค่ะ
นะครับ มันชิดดีถ้าคนชอบขับแบบผมว่าพูดอย่างนี้เขาเข้าใจเลย
โอเค อือฮึ
นะนี่คือจากโรงงานเลยล่ะ
โอเค เล็บดำมันนะ
เนี่ยครับ ที่เมื่อกี้น้องถามว่า จะรู้ได้ไงแบบซื้อแล้วแบบเลขไมล์แท้ไหมใช่ป่ะ
ใช่
เช็คเลขตัวถังตรงนี้ได้เลยครับแล้วข้อมูลเดี๋ยวนี้มันโลกยุค
ใช่
ข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
นะครับถ้าไม่แท้เอาง่ายๆครับไม่กล้าถ่ายอย่างนี้หรอกครับคิดง่ายๆครับ
จริงค่ะ
ย้ำนะครับคันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้ว2016ครับสภาพตัวรถเป็นทุกอย่างใหม่เกินปีครับ นะครับอันนี้ท้ายต่างๆเดิมๆนะครับ เมื่อกี้ฝั่งซ้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝั่งขวานะจ๊ะ
ใช่แล้ว
มา ดูเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
อ่ะดูสภาพ liner ไม่เคยบรรทุกของหนักเลยใช้รถไม่คุ้มเลยแต่กำลังจะใกล้ได้บรรทุกของหนักตอนแจ้งราคานี่แหละครับ
<laughs>
เงินสด
339,000 บาทค่ะ
ไม่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มใดๆทั้งสิ้นครับส่วนถ้าผ่อนออกรถ
ใช่แล้วค่ะ
8,800 ส่ง 6 ปีเดือนละ 6,600 กว่าบาทครับ นะครับแชทมาได้โทรมาได้ทั้ง2เบอร์ครับรถบ้านลงมาน้อยครับ